ใส่ชุดตื่มครับ อุ้ยอุ้ย ผ่าวพ่อ ผ่าวคัก อุ๊ย หิวหิวหิวกล้วย หิวกล้วย เอาฝั่งไหน ฝั่งนี้ <laughs> อ้าย หูจัก
ครับ
สวัสดีค่ะ พ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนนะคะ บ้านน้องบุญหลายจ่อยเรานะคะ มีผลิตภัณฑ์จัดจำหน่ายนะคะ ก็จะมีเสื้อนะคะ เสื้อของน้องบุญหลายจ่อยเรานะคะ แล้วก็จะมีกระเป๋านะคะ กระเป๋าผ้าของน้องบุญหลายจ่อยเรานะคะ นี่ค่ะ มีหมอนค่ะ หมอนน้องบุญหลายจ่อยเราค่ะ จัดจำหน่ายนะคะ ผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดนะคะ ของบ้านน้องบุญหลายจ่อยเราก็จะเป็นกระติบข้าวนะคะ เป็นงาน handmade ค่ะ สานมือทั้งใบนะคะ ยังไงก็แม่นางก็ฝากพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนนะคะ ฝากอุดหนุนผลิตภัณฑ์บ้านน้องบุญหลายจ่อยเราด้วยละกันนะคะ สามารถสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้ที่เพจพลายบุญหลายจ่อยนะคะ หรือไม่ก็ ID ไลน์แม่นางนะคะ เดี๋ยวแม่นางจะขึ้นให้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
รถจะพัน
สวัสดีค่ะ พบกับช่องพลายบุญหลายจ่อยนะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะคะ ลูกชายกับคุณแม่เพิ่งกลับมาจากไปร่วมพิธีส่งมอบหญ้า พันธุ์หญ้าเนาะ เนี่ย กลับมาถึงเล่นขี้ดินทรายดู <laughs> ขี้ลายยางคักเลย ทั้งแม่ทั้งลูกค่ะเพิ่งค่ะ แม่นางก็ไม่ได้ไปร่วมนะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะจำกัดจำนวนคนนะคะ เราก็เลยรออยู่ที่บ้านนะคะ อาจจะพ่อพ่อแม่ FC อาจจะดูน้องได้ที่ แม่นางก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามีช่องไหนนะ ที่เขาไปถ่ายนะคะ แต่ของเรานี่ก็คือรู้สึกว่าคนค่อนข้างจะเยอะก็แม่นางก็เลยเลือกที่จะไม่ได้ไปนะคะ โอ้ยลมแรงลมแรงต้องกราบขออภัย แล้วก็เขาก็จะมีการปลูกหญ้าอยู่หน้าบ้านเนาะ ของเจ้าของมีได้ค่ะบ่กิน เดี๋ยวไปกินนำแม่ อันนี้พันธุ์หญ้า พันธุ์หญ้าอันนี้ของคุณแม่ที่ได้มาเนาะ พันธุ์หญ้าเราได้มาเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าทางผู้ใหญ่ใจดีกำลังมาส่งมอบให้วันนี้นะคะ แต่ของคุณแม่เราได้ เขาเรียกอะไร ได้ก่อนแล้วเนาะ ไป อาบน้ำอย่างหล่อนะครับ ที่ท่านเห็นนะคะคือชุดของจ่อยนะคะ ผ้าปิดหัวชุดครึ่งหนึ่งนะคะ <laughs> จ่อยใส่ชุดครับบอกชุดนี้สบายสุดครับ ไม่ต้องผูกไม่ต้องมัดครับ ไม่ต้องผูกไม่ต้องมัดเลย ชุดนี้เย็นสบายครับ ช่วงนี้ได้กินอ้อย ทุกวันนะคะคุณแม่เราก็เริ่ม อ้วนขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ ได้เล่นดินทราย เดี๋ยวแม่นางก็จะได้ลงดินทรายให้ใหม่อยู่นะคะเพราะว่าดินทรายอันนี้ละ ดินทรายจะหมดแล้วแต่ตรงนี้ยังเป็นหลุมอยู่เลย เดี๋ยวจะลงดินทรายให้ลูกชายอยู่ พุ่นนะพุ่นนะ ชุดไม่เต็มตัวครับเดี๋ยวขออนุญาต ใส่ชุดตื่มครับอุ้ยเผาพ่อเผาครับ หิวหิวหิวกล้วยหิวกล้วย เอาฝั่งไหน ฝั่งนี้ <laughs> อ้ายหูจักเลือกอีก แฮะแฮะแฮะโอ้ยแย่บุญอุ้ยปุ้ยซ้ำพ่อพ่อพ่อ เครียดอ้ายเครียดให้พ่อแล้ว มารู้ไหมแก
แล้วก็เหยียบเป็นยังดอกเว้ย
<laughs> บีเนาะเอาคนสีบีกินเนาะ
นี่ก็ให้ เด็ดให้อยู่
คุณอีแม่ไปกินสิไปแย่งแม่แล้ว อ้าวแม่กำลังจะหอบกล้วยนี้
นี่ครับนี่ครับ
ดื้อบ่ บ่ดื้อบ่เอออะไรคือหูคว่ำแต่ลูก ปาติโท ก็เขาให้ช้างแสดงนะคะไปต้อนรับ แขกผู้มีเกียรติเนาะ ลูกชายเฮากับ <laughs> ลูกชายเฮากับอยู่นะคุณแม่พูดพูดพูดบ่ไอ้โอ้ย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 เพิ่นเครียดว่าพ่อเอาของเพิ่นไปให้แม่ <laughs> กุมนำไปเอาของเจ้าของ ปิดประตูปิดประตู เดี๋ยวสิหลุดออกจากคอกยาก คุณพี่สีตา <laughs>
ปลอดภัย ปิกาจู ใส่ท่าเดียว
แซ่บแซ่บแซ่บ
หญ้าก็มีกินอ้อยก็มีกล้วยก็มีสามอย่างครบ
ตอนนี้กำลังไถสวนนะคะ แซ่บแซ่บครับแซ่บแซ่บ อร่อยครับอร่อยเบิ่งกล้วย คือมากินเอาล่ะลูก เมื่อกี้ก็เอาไปให้แม่กินแต่ละคุณพี่สิตาพี่สิตาดูดปุ่นอยู่ประตูทางปุ่น เฮ้ย นี่ แซ่บ อร่อยอร่อย ให้แม่กินน้ำ ให้แม่น้ำแน่วะ เอามาเอากล้วยมาให้น้ำ เอาแต่กล้วยได้บ่เอาทราย ขี้ดินไม่ต้องนะครับ แล้วก็ <laughs> ต้นหญ้าเนี่ยก็บ่เอาเลยลูก อ่ะเฮ้ย บรรยากาศค่ะ ค่อนข้างที่จะครึ้มเนาะไม่มั่นใจว่าฝนจะตกหรือเปล่านะคะ พุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ กินกล้วยต้องมีหญ้าเป็นกับแก้มนะเดี๋ยวหนืด <laughs> มีการปอกเปลือกพร้อมป้าดที่โทษลูกชายคือเก่งแท้ เห็นไหมเอาเปลือกกล้วยทิ้ง <laughs> อ้าย สลัดยางคางเลยค่ะลูกชาย ว่ะว่ะโอ้ยรู้จักเขาเรียกอะไรนะ ปัดดินทิ้งด้วยดินที่เกาะอยู่ในใบหญ้าโอ้โห สุดยอดเลยค่ะ ดูหุ่นดูหุ่น <laughs> เฮ็ดอุตุอยู่ ครับ ว่าไงครับ เมื่อยบ่ลูกเมื่อยบ่ ไปมาไกลๆเมื่อยบ่เดินๆมีอ้อนแม่ มีอ้อนแม่ครับมีอ้อนแม่ เพิ่นนะเพิ่นนะ อ่ะยืนนะยืนสูงๆแล้ว อ่ะยืนสูงๆแล้ว ดูพี่สีตา สีตา ที่แม่ปัดอันนี้ ปัดขี้ดินออกจากหัว อร่อยครับอร่อย ดูพี่สีตามาใกล้แม่นางมากเลย แม่นางค่อนข้างที่ <laughs> นาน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  หวงไผ่ ฮะ อะไรเหยียบถิ่มอะไรนะสันวะ โอ้โหปอกเปลือกกล้วยกินน้ำค่ะเห็นปะค่ะโอ้ยลูกชายเฮาบ่ธรรมดาค่ะ รู้จักปอกเปลือกกล้วยกินด้วยนะครับ กินกล้วยแก้มย่าครับ จะได้ไม่หนืดนะครับ ขอบคุณนะคะ แม่ FC ใจดีเนาะที่สนับสนุนกล้วยให้ลูกชายเรานะคะ ฮะ นั่นแหละ <laughs> โอ้เป็นตาสั่งค่ะ ยังไงแม่นางก็ฝากพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้ลูกชายด้วยเนาะวันนี้ หยุดเรียน1วันนะคะ เพราะว่าไปงานราษฎร์มานะคะ งานราษฎร์งานหลวงเนาะไปงานหลวงมานะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องพลายบุญหลาย จ่อยเป็นกำลังใจให้ลูกชายเราน้องบุญหลายจ่อยกับคุณแม่จันทิพย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ